ร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะ สั่งทำเข้ามา ห้าสิบ พวงค่ะ คุณลูกค้าคะระยะเวลาการจัดทำนะคะ รอบนี้นะคะ ก็ของคุณของคุณพี่สกลเนี่ยใช้ระยะเวลาการจัดทำนะคะ สี่ สัปดาห์คุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆเลยเพราะว่าคุณลูกค้าก็สั่งจองเข้ามาล่วงหน้าขอบพระคุณมากๆเลยวางแผนได้ดีมากๆเลยขอบพระคุณนะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อสั่งทำนะคะ เป็นของที่ระลึกนะคะ ในช่วงเทศกาลงานเกษียณสั่งทำเข้ามานะคะ ตั้งแต่วันนี้คุณลูกค้าขาปิดรับออเดอร์วันที่ สิบหก สิงหาคมนี้เท่านั้นต้องขอบอกแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเราทำให้ไม่ทันนะ เพราะว่ามันเป็นงานผ้าไทย handmade ผลิตภัณฑ์สินค้าผ้าไทยซึ่งนะคะ ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ก็สนับสนุนเนาะคุณลูกค้าขาให้ทางนะคะกลุ่มแม่บ้านเนาะสร้างงานสร้างอาชีพใช่ไหมสร้างงานสร้างอาชีพใช่ไหมคุณลูกค้าขาดังนั้นค่ะ งานเป็นงาน handmade made in Thailand คุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งทำเข้ามาได้เลยนะคะ เปิดรับออเดอร์ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันแค่วันที่ สิบหก นะถึงแค่วันที่ สิบหก สิงหาคมนี้เท่านั้นนะ คุณลูกค้าขาเปิดรับออเดอร์นะ คุณลูกค้าจะรับผ้าพันคอขาวม้านะคะ ผ้าฝ้ายหมักโคลนสวยๆแบบนี้นะ คุณลูกค้าจะรับกี่ชิ้น ห้าสิบ ชิ้น หนึ่งร้อย ชิ้น สองร้อย ชิ้น เราก็ยังจัดทำให้ได้อยู่ ขอบพระคุณมากๆเลย ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ เราก็จะเร่งดำเนินการให้เลยเนาะ ให้เสร็จนะคะก่อนวันที่หนึ่งกันยายนนะ เพราะว่านะคะ ถ้าช่วงเดือนกันยายนแล้วนะ คุณลูกค้าจัดงานทุกวัน มีงานทุกสัปดาห์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะ นี่ไง สวยไหม สวยๆแบบนี้แหละค่ะ เราก็จะแพ็คแบบนี้ให้ทุกชิ้นเลยนะคะ ส่งมอบส่งต่อให้เลย คุณลูกค้าก็สามารถนำไปเป็นของที่ระลึกนะคะ ในช่วงเทศกาลงานเกษียณในวันสำคัญของคุณลูกค้าเนาะ มันเป็นแบบเนาะ ก็เราทำงานนะคะ ไปจนถึงเนาะ แบบว่าสบายแล้วใช่ไหม นี่เลยค่ะ ก็จนเกษียณเลยเนาะ สบายมากๆเลยนะคะ ยินดีด้วยนะคะ ยินดีกับคุณลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่กำลังนะคะ เตรียมอยู่เนาะกำลังเตรียมงานเกษียณอยู่นะคะ คิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยยังไงก็ฝากกดไลค์นะคะ กดติดตามกด subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทย รวมไปถึงนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ไปให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ที่กำลังนะคะจัดเตรียมอยู่เนาะ เตรียมงานอยู่นะคะ ก็สามารถติดต่อสั่งกันเข้ามาได้เลย ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยเนาะ ถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์นะคะ ถ้าเห็น คิว อาร์ Code นะคะ ของร้านแม่มะลิผ้าไทยก็สแกนที่ คิว อาร์ Code ได้เลยนะ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยค่ะ สีสวยๆทั้งนั้นเลยนะ มีแต่สีสวยๆค่ะ สีสันสดใสค่ะ สีสันสดใสแล้วก็สวยงามมากๆด้วยค่ะ นี่ค่ะเราก็จะแพ็คใส่ถุงแก้วแบบนี้ให้นะคะ คุณลูกค้าจะรับนะคะ ห้าสิบ ชิ้นขึ้นไปเราก็จัดทำให้นะ ถ้าเป็นนะคะ ป้ายชื่อตรงนี้เนาะ เดี๋ยวทำให้นะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นผ้าพันคอขาวม้าค่ะ ผ้าพันคอขาวม้า ผ้าฝ้ายหมักโคลนสีสันสดใสนะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาท ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทจ้า มีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลย ทีนี้ทำอะไร โอเค ทำเป็นตัวอย่างให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมก่อน นี่ สีนี้สวย ผ้านุ่มก็เป็นคนเลือก